อันธมยังโอวาทปาติโมกขกาทายโยภนามาเส สัพพปาปัสสะอะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมันตโปติติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปาภาชิโตปโรปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสัมพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหหยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อานุภาวะโตอนุปกาโต การไม่ผู้ร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มาตัญญุตาจะปตัสสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปันตัญจสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอาโยโก ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน ทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุจันและราชาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพรหมาและอินทรา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มิตร ผู้เป็นกลางผู้จ้องพราน ขอให้เป็นสุขสารทุกตัวหน้าอย่าทุกทน บุญของที่ข้าทำ จงช่วยอำนวยสุขผล ให้สุขสารอย่างล้น ให้รู้ถึงนิพพานพลัน ด้วยบุญนี้ที่เราทำ แลอุทิศให้ปวงสัตว์ เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัวตัณหาอุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจ กว่าเราจะถึงนิพพาน เมื่อไรสิ้นจากสันดาน ทุกทุกภพที่เราเกิด มีจิตตรงและสติ ทั้งปัญญาอันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศ เป็นเครื่องขูดกิเลสหาย โอกาสอย่าพึงมี แก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย เป็นช่องประทุษร้าย ทำลายร่างความเพียรจม พระพุทธผู้บวรนาถ พระธรรมที่พึ่งอุดม พระปัจเจกพุทธสงฆ์ ก็พระสงฆ์ที่พึงพยอม ด้วยอานุภาพนั้น ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ด้วยเหตุบุญทั้งสิบป้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด